ครับสวัสดีปีใหม่ครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่อะไรวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งก็เมื่อคืนก็ ดูเขาดาวกัน ผมยืนดูที่บ้านนะครับเห็นเขาจุดพลุก็มาดูได้ดูได้แค่นั้นแล้วไม่กล้าไป ก็ เสร็จแล้วก็ กลัวพลุ วันนี้มาดู ข้ามเทศครับมาข้ามต้นมะขามเทศไม้ ตัวนี้ผมได้มาก็ สัก3 ปี 3 ปีขึ้นปีที่4ปีเนี่ยครับ ตอนนี้ มันเป็น ลักษณะไม้ ต้นเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะนี่คือรากของต้นเก่านะครับต้นเก่าที่เขาตัดทำฟืนทำอะไรไปเนี่ย มันจะเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่แล้วก็ ลำต้นมันก็จะขึ้นฟ้ามาลักษณะเนี้ยครับ มาทางนี้เนี่ยครับนี่กรรไกรนี่คือยอดนะ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนรากหนึ่งของต้นเนี้ย และส่วนนี้ก็มันจะผุตายหมดนะครับเราก็เลยไปดึงออกมา ไปดึงแล้วก็ เอา มีดตัดรากมาครับตัดรากมาไม่มีดินเลยไม่มีดินแล้วก็ รากฝอยก็ไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่ครับมีมาประมาณช่องซ้ำลำ เซนเนี่ยช่องซ้ำลำ แล้วก็เอามาใส่ดินเลี้ยงไว้ครับใส่ดินเลี้ยงไว้แล้วก็จะแตกมันคือมันรอดง่ายข้ามเทศมันรอดง่ายมันไม่ต้องเอาดินมาไม่ต้องไปขุดล้อมแบบ ไม้อื่นทั่วๆไปครับมัน รอดง่ายนะรอดง่ายแล้วก็ หาไม่ยากครับมีอยู่ทั่วไปเป็นไม้พื้นบ้าน พื้นเมืองทั่วๆไปแล้ว มันเอามาแล้วมันต้นนี้มันลักษณะค่อนข้างน่าจะ ค่อนข้างมีอายุหน่อย พอเอามาแล้วเขาก็จะ มีดอก ไม่รู้ว่าปีนี้จะลุ้นว่าจะติดฝักหรือเปล่านะก็ ออกดอกออกยังไม่รู้จะติดฝักไหม แต่ดอกเต็มต้นเลยครับดอกเต็มต้นเลย ก็เป็นไม้ดอกไม้พ่นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในพื้นบ้านเราทั่วๆไป ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไม้ไทยหรือเปล่า ไม้ของประเทศเราหรือเปล่าหรือมันเป็น ไม้ที่มีอยู่หลากหลายประเทศเราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ ก็ ใครเห็นว่ามันมีอยู่ในท้องที่บ้านเราก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะเอามาเล่นเอามาทำ เป็น ไม้บอนไซ คราวนี้ ไอ้ส่วนที่จะเป็นซากในอนาคตต่อไปเราจะเพิ่มซากแล้วก็โดยการที่จะกรีดเอาเปลือกทิ้งไปนะครับเอาเปลือกทิ้งเพื่อจะเอาเนื้อนี่ทำซากแล้ว ทาน้ำยา ซากที่ทาซากนะครับ เนี่ยผมทาน้ำยาไว้มันเป็นอะไรกำมะถันปูนข้าวอะไรเนี่ยครับที่เขาทำมาต้มมาแล้วไง เอามาทาดูแล้วปรากฏว่ามันก็ ไม่ผุนะไม่ผุ คราวนี้ เราจะ ทำในรูปทรงลักษณะของไม้ที่เราจินตนาการนะครับจินตนาการเอาไว้นี่ก็คือการ ปรับทรงนิดนึงครับว่าถ้ามันเอ็นลงมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนแต่ถ้าเกิดว่า เรายังไม่พอใจก็อีกสักนิดหนึ่งนะ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปสักนิดหนึ่ง ถ้าลงมาเท่านี้แล้วพอไหมหรือจะคนหรือจะตั้งขึ้นหรือจะยังไงก็แล้วแต่เราชอบนะ มันเป็นไม้ที่ หาง่ายๆครับมีอยู่ทั่วไปตามท้องไร่ท้องนา ไม่ค่อยมีใคร สนใจอะไรเท่าไหร่และสมัยนี้ก็เลยแบบ จะเอามาเลี้ยงเก็บไว้ดูเล่นเคยทำมาตอน นานแล้วครับมันก็ เมื่อนานแล้วตอนเด็กๆเคยเอามาทำ ตอนนี้มัน เราไม่ได้เก็บไว้เราก็จำหน่ายไปค่ายไปตอนต้นนี้ได้มาก็เลยลองเอามาทำทีมเคยคุยไว้ว่าจะเอามาทำ ก็ มันเป็นงานที่เราดีไซน์ขึ้นมาเองนะครับมันก็เลย ลักษณะการดีไซน์งานมันก็แล้วแต่บุคคลนะใครจะทำทรงไหนนะครับเป็นไม้ ทานุกิเป็นไม้ยามาโดริ ที่ต้องการนะครับลองไปห้าดูมันก็มีอยู่ตามท้องไร่ท้องนาทั่วไป ก็ วันนี้ก็คงจะแค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยววันหลังก็จะพยายาม ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับ ครับวันนี้ก็ขออนุญาต สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ